สีแดง
ผ้าสีแดง
ลายจุด
ลายจุด
ไม่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนินะ
แฟแฟชั่นนี่ไม่โอเคเลยเนาะ ผลิตมาเยอะเกินไป สุดท้ายก็ขายไม่หมด แล้วก็ต้องมาหาวิธีกำจัดมันอีก แต่ก็แปลก ทำไมไม่ผลิตมาให้พอดีพอดีวะ
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ คู่จิ้น
นี่ จิ้นอะไรล่ะนะน่าเราอะ แมนสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือตอนนี้เรากำลังจัดสต็อกเสื้อผ้าเพื่อจะไปขายในราคาพนักงานอะ เซลล์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
จริงเหรอ งั้นขอดูด้วยได้ปะ
ได้สิ นี่ข้างหลังเลย
เฮ้ย อันนี้ของที่พี่พลอยออกแบบนี่ สงสัยไซส์เล็กเกินไปอ่ะ เลยไม่ค่อยมีคนซื้อ งั้น เกด
หืม
เก็บตัวนี้ไว้ให้นาน่าได้ไหมอ่ะ นะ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 
ได้สินาน่านอกจากเกรซจะเก็บเสื้อไว้ให้นาน่าแล้วเนี่ย เกรซก็จะเก็บ ใจของเกรซไว้ให้นาน่าเหมือนกันนะ
แซวเก่งนะเราอ่ะ
อืม
งั้นไปก่อนนะ
ลดพิเศษสุดๆเลยนะครับผม
อ่า
มันมีกี่สีอะคะ
มีมีสี่สีครับ
สี่ถุง
สี่สีงั้นเอาอย่างละ
ใช่
อืม
คะสีได้
เรียบร้อยครับนี่
สีเลยเหรอคะสีมันตัว
ได้
ครับ
ตัวเนาะ
อืม
สีสวยเนาะงั้นเอาเยอะๆหน่อยไหม
นี่จ้ะ
นึกว่าเกดจะลืมไปแล้วซะอีก
หืม เรื่องสำคัญแบบเนี้ยเกรซไม่ลืมหรอก
แล้วลดแล้วเหลือเท่าไหร่หรอ
ศูนย์
ศูนย์
เราซื้อให้แล้วอ่ะ
ขอบคุณนะ
งั้น เราขอเบอร์นาน่านะ
อืม
เอาขอโทษนะครับคุณลูกค้าครับขอโทษนะครับคนข้างหน้าครับตรงนั้นครับผมใช่ครับใช่รบกวนนิดนึงนะครับ
งั้นเราไปก่อน
แล้วก็ทุกคนครับตรงเนี้ยลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นาน่า
นะมาดูตรงนี้ได้นะของใหม่ใหม่เต็มเลยครับเนี่ย
มีคนคนหนึ่งเขาแอบใส่ใจ ให้ไปเป็นพิเศษ ไม่ต้องถามถึงเหตุ และผลที่มันมีด้วย